ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับครับ
อาจารย์จะ
เป็นยังไงหมานป่ะ
<laughs> ได้แต่เลขลาวแล้วอาจารย์เลขไทยบ่ถูก ซื้อสามศูนย์ออกสามหนึ่ง <laughs> เลขสามหนึ่งบ่มัก
โอ้ กันละไปซื้ออันล่างตัวเดียวสิบสี่โอ้ออกสิบสาม
ค่ะ เลขมันออก
เสียดาย
ออกตัวที่เลขสามหนึ่งมันเลขออกยาก
แต่จังว่าแหละโอ้ฝนตกเลยนะ
บ่ค่อยออก
ตกบ่เยอะฝน ถ้าฝนฝนตกบ่
ตกสามมื้อสามคืนแล้วอาจารย์มื้อนี้นี่จนฮอดเที่ยงฮอดแต่หยุดเนี่ยล่ะ
ก็แสดงว่ามาพี่ดินี่
แม่น <laughs> มันไป ตกคักอีหลี
ฮะ
ก่อนเลขออกกันก็ พังมืดมื้อมืดคืนไปไสก็ยากก่อนนั้น
ก็
ช่วงวันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสามสิบ
ต้องมองมาพี่กัน นะ
สามเอ็ดแม่นหมดเลยมีแต่ฝนตกล้วนๆ
เอ
แล้ว
อ
หมู่บ้านนี่
ของของก็มาเดี๋ยวปกปกแป๊กปกแป๊กปกแป๊ก
หมู่บ้านนี่บ่ปานใดแต่ว่าอยู่ขอนแก่นนี่ตกหนักหมู่บ้านพา พาพ่อไปหาหมอกลับมา สิบหกนาฬิกาฝนตกแรงอยู่ขอนแก่นแล้วมาฮอดบ้านบ่ตกแต่ว่ามาตกมื้อเช้านี่ <laughs> เพิ่งจะหยุดก่อนเที่ยง
งวดสุดท้ายนี่ก็ได้ตามเนาะยาก
แม่นบ่ได้ตามอาจารย์เลยเลขไทยบ่ได้ตามเลขลาวก็บ่ได้ตามหลายงวดแล้ว
ไป สนใจตะเล่าเลืมไปเบิดเลย
แม่นค่ะ
โอ้เขาเจ้าพุทธเขาเจ้าได้กันเขาได้ได้คักได้เนี่ย
เลขออกบ่งาม
ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่นผู้เพิ่นได้เพิ่นก็สิได้อยู่เลขผู้ใดซื้อเลขตัวเก่า <laughs> มัน
มันเป็นมันเป็นเลขมาครบล่างแหม่ได้ได้ส่งสุดนี่ให้บ่เหรอ
บ่ค่ะบ่บ่บ่
โอ้เลขในตารางเนาะจับออกมาแล้วแต่ว่าก็มีคือเก่ามีเก่าคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
เอาปนี้เอาเอาไปมันเบิดซ่าแล้วก็ค่อยสิมาตัดให้ครับสิมีคลิปสุดท้ายเด้อได้จับคู่ให้ดอก
ค่ะ ค่ะ มีตัวใดแน่ค่ะอาจารย์
เพราะว่าให้กัน
มันเป็นบนล่างหรือหรือบน
เอา บนล่างแล้วก็สามตัวพร้อม
บนล่าง
อยู่ในนี่เลย มาครบล่างอ่ะล่ะ มาครบบนล่างอ่ะล่ะ
บนล่าง มาครบ
แต่ว่า ชุดชุดเต็มมันสิมันสิมีอยู่แปดตัวแล้วก็สิตัดเดี๋ยวสิจับคู่ให้อยู่
มาครบ มาครบ
ครับมันค่อยสิผู้เพิ่น โอ้เขาเจ้าน้ำหลายได้สูตรนี่
โอ้ย เฮาให้มาครบแล้วเพิ่นไปจับเป็นสามตัวบนบ่คะอาจารย์
แม่นแม่นเพิ่นโอ้เพิ่นได้เพิ่นโทรมาเนี่ย
อืม อืม ดีใจนำเพิ่นเนาะ
อยาก เฝ้าจับเออเฝ้าจับเฝ้านั่นเนี่ยอาจารย์มานอนกอดได้พะนะพะนะ โอ้ที่นี่พวกเจ้ามันมันเขาเจ้าหูเนาะ
อ่าเอามาครบบนมาให้ เอฟ ซี นนทิยาจับเบิ่งดูเป็นตาได้ทุนคืนบ่บ่ถือ
เอาเอา
สองงวดสามงวดแล้ว
สัญจรกับย่านสัญจรกับผ่านไปแล้วก็ยังเข้าอยู่เอา
อืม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 
มันจะมีซ้ำกันอยู่คู่หนึ่งเด้อเอา แถวบนแถวเป็นแถวเด้อแถวละสี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
เอาตัวแรกก็คือแถวบนก็คือหกศูนย์หนึ่งหก
หกศูนย์หนึ่งหกมันบ่ค่ะ
อ่านั่นแหละมันเป็นซ้ำๆกันอยู่บานนี้ เขียนแถวข้างล่างก็เป็นสี่สองเก้าเจ็ด
สี่สอง เก้าเจ็ด
อ่าเลขวิ่งเลขแล่นบางอย่างกับพ่อพลาด
วิ่ง
วิ่ง ไอ้ อยู่ใส่ละเขียนใส่ละ หกกับเจ็ด
วิ่ง วิ่งหกกับเจ็ด
เน้นหกคือเก่า
เน้นเลขหก
ครับเอาจับคู่บานนี้จับคู่ให้หกหางคือเก่าสักก่อน
เดี๋ยวนะคะเลข
อ่าหกหลักหกเนาะหลักหกกับหกเก้า
หกเก้า
หกหนึ่งหกสอง
หกหนึ่ง หกสอง
เอาหลักเจ็ดไปนะเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง
อันนี้ขีดเส้นใต้หกเก้าหกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดสอง ท่านบอก
หกเก้าหกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดสองท่านค่ะอาจารย์
ครับนั่นแหละถ้าสามตัวเดี๋ยวพิจารณาให้เป็นทรงไม่เบิ่งน้ำก่อนเดี๋ยวถ้ามี
ผู้
เด็ดๆสีลงคลิปสุดท้ายใกล้ๆมือออกไปละ
สามโตนี่ให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นที่จับแม่นให้เพิ่นจับมาแล้วอาจารย์ยังจะส่งมาให้ทางช่องบ่ค่ะ
แม่นแม่นก็ได้ก็จังสั่นก็ได้ถือมีแน่นอน
อื ม อืมเพิ่นจับจังใดเพิ่นจับไฟไปไฟมาบ่อาจารย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งหกสี่สองเจ็ดเก้า
บ่แล้วเพิ่นมีเลขตัด เพิ่นมีเลขตัด
อ๋อตัดตัวใดที่ว่า เลขดับเลขหยังเพิ่นตัดออกแล้วเพิ่น
เออบางอย่างก็ดับอยู่เอาเอาดับไปเนี่ยเอา
เหลือ ดับ
ห้าแปดสามดับทุกหลัก
ดับห้า แปดสาม ดับทุกหลัก
นั่นแหละ ครับ นั่นแหละมันไม่ก็หน่อยละบัดนี้
ดับทุกหลัก ดับทุกหลักนี่มันเป็นบนหรือล่าง
ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวเลย
อืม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 
บางอย่างก็ดับอยู่ผมมีจักตัว
เข้าใจ บ่ค่ะ
แม่น
เลขดับนี่ดับมาจากงวดแล้ว
หวยว่าหลายงวดแต่ว่าบ่ได้ให้ซื้อ
บ่ได้ให้บ่ได้ให้
มีแน่นอนถ้าบ่มีในนี้ก็บ่ต้องไปซื้อ
เลข เลข เลขดับดับทุกหลักทั้งบนทั้งล่างมีห้ามีแปดมีสาม สรุปว่าแนวทางของเซียนหนองคายงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปดเลข บนล่างมาครบมี เลขวิ่งมีหกกับเจ็ดเน้นที่เลขหก บนล่างมาครบนี่มีแถวแถวบนมีหกมีศูนย์มีหนึ่งมีหกแถวล่างมีสี่มีสองมีเก้ามีเจ็ดจับคู่ให้ หกเก้าหกหนึ่งหกสองเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเน้นหกเก้าหกหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดสองเลขดับดับทุกหลักบนล่างมีห้ามีแปดมีสาม นนทิยาลงถูกป่ะคะอาจารย์
ครับครับถูกอยู่
ก้อนเลขออกจากมืออาจารย์จังจะให้โค้งสุดท้าย
ครับนัดนัดที่ยากก็คือว่างก็คือจักสองสามหมื่นก็มาเลยทักมาเลย
อ๋อ อ๋อสองสามมือเป็นเป็นเลขสามโตป่ะคะอาจารย์
ครับผมสิจับสามตัวให้
ค่ะค่ะ
จักสองสามคู่
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิริกินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนหนองคายนะคะเซียนหนองคาย เพิ่นให้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะเพิ่นบอกว่าสูตรนี้เพิ่นยังบ่เคยให้นนทิยานะคะ เอฟ ซี ของเพิ่นโชคดีเพิ่นจับเป็นนะคะก็บ่รู้เพิ่นจับแบบใดเลขมาครบบนมาครบ มาครบบนล่างเพิ่นจับ ตัดไปตัดมานะคะเพิ่นสามารถจับได้สามเลขสามตัวแตกนะคะนะคะแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นจับเป็นนะคะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นจับสองตัวให้ก็แล้วโค้งสุดท้ายเขาจะมาลุ้นนำกันว่าสามตัวจะจับเป็นแบบใดนะคะ นะคะมาครบ เอฟ ซี สามารถจับเองได้นะคะมาครบบนล่างมีแถวบนมีหกมีศูนย์มีหนึ่ง มีหก แถวล่างมีสี่ มีสองมีเก้ามีเจ็ดนะคะ นะคะบ่รู้ว่าจับแบบไหนนนทิยาก็บ่รู้ให้เลขออกจะเข้าใจนะคะเลขบ่ทันออกเฮาก็คำนวณบ่เป็นนะคะ ต้องรอให้อาจารย์จับให้ต้นโค้งสุดท้ายนะคะตอนนี้นนทิยา เพิ่นบ่ทันจับให้นะคะสรุปว่าแนวทางของเซียนหนองคายมี มีแต่เลขสองตัวนะคะคลิปนี้นะคะเลขดับก็มีห้ามีแปดมีสามดับทุกหลักบนล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าบ่มาให้เห็นนะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของเซียนหนองคายรัฐบาลไทยนะคะ